สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีรายการบั้งไฟวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ รายการบั้งไฟบ้านแสนแก้ว ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม คิวจุดบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่หนึ่งสอพรพิมลบวกวัยรุ่นตุรกีครับหมัดเด็ดครับ บั้งที่สองแกะทองคำหมัดเด็ดครับ บั้งที่สามโพเจริญ บั้งที่สี่ไผ่สีทองหมัดเด็ดครับ บั้งที่ห้ายอดไอคิวบวกวังสันติสุขครับ บั้งที่หกเบิร์ดอากา บั้งที่เจ็ดเทพทับหลวง บั้งที่แปดกุ้งเจริญทรัพย์ บั้งที่เก้าวุฒิชัยเบิกฟ้าหมัดเด็ดครับ บั้งที่สิบอบังบวกเก่งเจริญ บั้งที่สิบเอ็ดน้องเทียนหอมบวกฝ่าสีทอง บั้งที่สิบสองห้าสอ บั้งที่สิบสามนครพะคะบวกโดมออนซ่อนเดมัดเด็ดครับเฮ้อบั้งที่สิบสี่จุกทอง บั้งที่สิบห้าเพชรน้ำค้าง บั้งที่สิบหกน้องพูนทรัพย์ฟังสาย บั้งที่สิบเจ็ดโจเจริญนะครับ ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกซี่มง บวกหลอดลำชีนะครับผม ส่วนมัดเด็ดลุงหลอดมีอยู่หกบังนะครับผมให้ไปพิจารณาเอานะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับลุงหลอดบ่ได้รู้จักกับค่ายบั้งไฟเป็นการส่วนตัวนะครับผม มันเป็นความชอบส่วนบุคคลของลุงหลอดเอง ก็เลยมาแบ่งปันพี่น้องได้รับชมรับทราบกันนะครับ ผู้ใดไปก็ขอให้มานนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ